อีกเมนูหนึ่งนะครับแน่นอนได้กุ้งก้ามกรามตัวใหญ่ๆมานะครับต้องย่าง
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
นี่เราก็จะย่างปุ๊บเดี๋ยวมีน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวกะตำให้เอาแบบแซ่บๆแค่นี้ก็น่ากินแล้ว
ใช่ครับ
โอเค มาที่เมนูกุ้งย่างนะครับก็จะต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเด็ดๆนะครับจะมีมันอยู่ทุกตัวเลยนะครับพอกุ้งไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะฮะแล้วเราก็จะราด น้ำจิ้มลงไปนะ เปรี้ยวเผ็ดกำลังดีเลยนะครับกินกินกับตัวกุ้งย่างนี้นะครับมีทั้งกรอบ หวาน พอโดนมันไปอีกได้ความมันเข้าไปด้วยนะฮะ สุดยอดเลยนะครับ
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ด้วยนะคะ